ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับพฤหัสยังคงอยู่ในภพวินาศแล้วก็มีดาวถึงสามดวงไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอังคาร ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้านั่นก็คือภพที่สิบ ดาวถึงสามดวงไปอยู่ในภพการงานแสดงว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องงานที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มันมีโอกาสที่จะมีสองเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีมีนแบบพร้อมๆกัน นะครับมีโอกาสที่จะมีนะครับเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีมีนแบบพร้อมๆกัน นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนคุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับมีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานยกตัวอย่างเช่นจู่ๆก็เบื่องานเก่า ไม่แฮปปี้อยากจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆอันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับประการที่สอง ดาวการเงินไปลอยอยู่ในเรือนการงานนั่นหมายความว่า นะครับนั่นหมายความว่า อาจจะมีเรื่องที่จะจะต้องตัดสินใจในเรื่องการเงินการทอง นะครับเหตุมันมาจากการเงิน นะครับเป็นหลักเหมือนกับว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราได้เท่านี้ถ้าเราไปที่ใหม่เราจะได้มากกว่าหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แหละ นี่ก็คือชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็มีดาวอีกสองดวงที่ไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับนั่นก็คือดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ ไปอยู่ในเรือนราภะซึ่งทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟ นะครับเท่ากับว่าชาวลัคนาราศีมีนดาว ทั้งหมดนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับน่าจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนหรือขยับขยายงานไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแน่ๆนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดคือจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีมีนนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ นะเป็นช่วงที่คุณจะใช้จ่ายเงินทองสิ้นเปลืองมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหนึ่งถึงสิบมกราคมจะเป็นช่วงที่คุณนั้น เหมือนกับว่า มีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางตลอดแต่จะกลับมา control เรื่องเงินได้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมไปจนถึงประมาณกลางกลางเดือนได้สิบเอ็ดมกราคม ไปจนถึงประมาณกลางกลางเดือนมกราคมแล้วก็จะไปมีรายจ่ายอีกครั้งหนึ่ง ตอนก่อนจะหมดเดือนมกราคมช่วงประมาณนั่นแหละยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนั่นแหละช่วงนั้นมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายแบบที่คุณเองนั้น control ไม่ได้ นะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นชัดเจนที่สุดนะครับชาวมีนมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่จริงๆจะมีโชคดีบางอย่างในเรื่องของการงานเข้ามาแน่ๆนะครับแต่ความหมายมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวเจ้าตัวเนี่ยเดินเป็นวินาศและดาวเจ้าเรือนการงานก็เดินเป็นวินาศด้วยมันคงเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากความอึดอัดใจที่มีอยู่นะครับคงจะไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วจะเปลี่ยนหรอกมันอาจจะอึดอัดใจในเรื่องรอบๆตัวเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะทำให้เรานั้นจะต้องตัดสินใจบางอย่างในเรื่องของการงานในเดือนมกราคมส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักไปเป็นประนะครับปุบปูปะปะแล้วก็ไปอยู่กับดาวอีกสองดวง แปลความหมายว่าชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวทั้งสามดวงนี้ไปตีโกนกับดาวมฤตยูด้วยมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาแต่จะเป็นการคบกันแบบแอบๆไม่เปิดเผยมีโอกาสจะพบรักจากโซเชียลก็เป็นไปได้ แล้วนี่ก็คือชาวลัคนาราศีมีนนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี